วินเมธวินวอน มูฟออน ดราม่าแฟนอินเตอร์ไม่อินงานคู่ เต้ยจรินทร์พร จอดดราม่าจนได้สำหรับโปรเจกต์ละครเรื่องใหม่ในฐานะฟรีแลนซ์ของนางเอกเต้ยจรินทร์พรอย่าง เอนิกมาสองบุหงาหมื่นภมรประกบคู่กับวินเมธวิน แต่ปรากฏว่ากลับมีประเด็นที่แฟนๆต่างชาติไม่พอใจที่เปลี่ยนนางเอกภาคแรกจากพริมชนิการตั้งกบดี มาเป็นสาวเต้ยจนถล่มคอมเมนต์เรื่องนี้กันถล่มทลาย ล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้หนุ่ม วิน เปิดใจว่า หลังเปิดตัวซีรีส์กระแสค่อนข้างดีมากยังไม่เห็นคอมเมนต์ดราม่าแฟนคลับติ้ง มูฟออนนางเอกคนเดิมไม่ได้ส่วนตัวอยากให้เปิดใจลองโฟกัสที่ผลงานดู ก่อนอย่าด่วนตัดสิน ไม่ซีเรียสมีภูมิต้านทานงานวงการเยอะแล้ว เข้าใจกระแสเปรียบเทียบเรื่องปกติ ดีใจได้ร่วมงานอีกฝ่ายหลังดราม่ายังไม่ได้คุยเรื่องนี้กับเต้ย